ก็นะครับ แล้วก็จะโอ้ยลัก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  แล้วก็จะมาอ่าสอนโหลด อ่าไอ้นี่ครับ อ่าเอ้ยไม่ใช่สอน เล่นไม้ครับก่อนแรกก็ต้องมีไม้ครับคุณบีมกับคุณแบงค์นี่เห็นว่าซ่าครับ คุณบีมกับคุณแบงค์อะครับ คุณแบงค์อะครับเอ้ยไม่ใช่คุณโจครับ ล็อกไว้ครับคุณโจอะครับคุณโจล็อกไหมครับคุณโจล็อกไหมครับคุณถามมึงเนี่ยครับยังไงก็ตอบไม่ได้ครับ ผมรู้จักผมเอ่ออยากรู้ว่าพี่เบย์อยู่ไหนอะ พี่เบย์ช่วยดูคลิปนี้ได้ไหมครับ โอ้โห อะไรเนี่ยครับผมเล่นมาครับไม่เป็นหรอก ก็เล่นไปตามภาษานะครับ แล้วก็จะอ่าวาง วาง วางให้แม่ง วางให้มันหมดครับ